สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกง3ส่วนสกอตผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 7,763 บาทนะคะ น้ำหนัก 22.18 กิโลคิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจากกิโลละ 350 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า60-70 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการก่อนนะคะ110 บาทนะคะ อ่ะเพื่อไม่มีการเสียเวลา ลูกค้าจ๋าเพื่อไม่มีการเสียเวลาเราลงมาซ้อมเต้นกันก่อนนะลูกค้าจ๋าเราลงมาซ้อมเต้นกันก่อนนะลูกค้าจ๋าอ่ะหมวดนี้เป็นกางเกง ขาสั้นลายสกอตหรือว่าจะเป็นสามส่วนสกอตก็ได้
ค่ะ
หรือจะเป็นกางเกงขาสั้นลายสกอตก็ได้จ้าลูกค้าจ๋าอ่ะหมวดนี้ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะลูกค้าจ๋ารายการไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ติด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 
เกือบสุดท้ายค่ะ
รายการรองสุดท้าย ลูกค้าจ๋ารายการนี้นะ แถวนี้นะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่น โปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคลูกค้าจ๋าถุงนี้ปกติราคา 7,763 บาทไม่ขาย ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยนะ เอาไปเลย ลูกค้าจ๋าในราคา 6,210 บาทนะคะลูกค้าจ๋าจากปกติต้นทุน 110 บาท ลดเหลือ 88 บาทเยอะๆจ้า
ปาดอีกแล้ว
คุ้มมาก
คุ้มจริงๆค่ะ
คุ้มมาก คืนกำไรให้ลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ เอาแบบว่าเอาเป็นหลักๆเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถุงนี้ลูกค้าจ๋าในราคา
ค่ะ
6,210 บาท ลดเลยนะ ลูกค้าจ๋าลดนะ ลดเยอะมากสำหรับถุงนี้ 1,553 บาท
ค่ะ
ลดต้นทุนเหลือประมาณ 88 บาทเยอะๆจ้า
ปา ด ลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงลายสก๊อตค่ะ เป็นงานยุโรปของเรานะคะ แล้วเราจัดโปรโมชั่นให้สำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มจริงๆ ลูกค้าจ๋าเป็นลายสก๊อตขาสั้น ขาสั้นก็ได้ขาอันสามส่วนก็ได้นะคะ
ประมาณนี้ก็ได้
ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้า แต่ถ้าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัท
ค่ะ ยังไงคะพี่แอลคะ
มีคนตกใจ มีคนตกใจเสียง
มีคนตกใจ
มีคนตกใจเสียง ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าด้านหลังจ้าตะกล้องจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหลากหลายรายการเกือบ10
ค่ะ
รายการสามารถเลือกซื้อได้ รูปรายการหลากหลายรายการค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่า กางเกงยีนก็มีเสื้อกีฬาก็มาเชิ้ตผ้าหนาปานกลางก็มี
มีค่ะ มาค่ะ
เยี่ยมสั้นจำสูตรก็มีกางเกงผ้าคัตตอนก็มี หรือว่าจะเป็นเดทรวมผ้าก็มี หลากหลายหลากรายการค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้ โปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้า ที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคยิ่งเป็นถุงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าปกติในราคา
ค่ะ จ้ะ
7,763 บาท
ค่ะ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ลดเลยถุงนี้นะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจรับนะ
จ้ะ
1,553 บาท ลดเหลือ 6,210 บาท
ปาด
เหลือต้นทุน 88 บาท
ค่ะ
แบรนด์จะเยอะๆหน่อย เลือกไซส์ค่ะนางค่ะ
เรื่องไซส์มีเป็นคละไซส์ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีไซส์ M มีไซส์ L ค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวอาจเป็น XL แต่หลักๆนะคะ เป็นงานของผู้ชายไซส์ก็จะอยู่ประมาณไซส์ L นะคะไซส์ M ไซส์ L ประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากไซส์ของเราก็จะอยู่ในไซส์ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าชอบถุงนี้สามารถ
ค่ะ
F ได้หรือจะรับเป็นถุงใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ให้คิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋าคิดเป็นโลนะลดเยอะนะจากโลละ350 ลดเหลือโลละ 280ลดเลยลูกค้าจ๋า 70 บาทต่อกิโลบาทคุ้มมาก
จ้า ปาด ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ลดเลยทันทีลูกค้าจ๋า70 บาทต่อกิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรดเอของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกหักซิปแตกหักอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจมีบ้าง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยนิดนึงเป็นสกอตค่ะลูกค้าจ๋าตาเล็กตาใหญ่ขาโทนสีขาไซส์ขารูปแบบค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นขาสั้น
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ
อาจจะมีเป็นคล้ายๆกับขาสามส่วน
ค่ะ
ขาบางๆเล็กๆน้อยๆค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนมากเน้นเป็นก๊อตค่ะลูกค้าจ๋าก๊อตทุ่กตัวความยาวขึ้นอยู่กับขนาดความสูงของลูกค้าแต่ละท่าน
ใช ค่ะ ค่ะ
เรื่องเอวค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ S บอมีเด้อไซส์ S จะบ่มีเด้อลูกค้าจ๋าจะสตาร์ทตั้งแต่ไซส์
จ้า
M ไซส์ L ไซส์
ค่ะ
XL ค่ะลูกค้าจ๋าก็จะไซส์ประมาณไซส์แบบว่าคนอวบๆนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะลูกค้าจะแนะนำนะคะ สนใจกระสอบนี้ CF ได้ ลูกค้าจะสนใจกระสอบนี้ F ได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเหมาะมากนะ เป็นกางเกงลายสก๊อตคุณผู้ชายคือต้องมีติดบ้าน ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงที่ใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงที่ต้องมีติดบ้านกันทุกท่านเลยสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์จะเยอะๆหน่อยนะคะสำหรับหมวดนี้ชอบถุงนี้ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจะรับเป็นถุงใหม่เอาไปรุ้นเองก็ได้นะคะสินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับสมาชิกบ้านของเรานะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้หลากหลายรายการมาก ไม่ใช่มีแค่หมวดนี้หมวดเดียว ลูกค้าจ๋าสินค้าจัดโปรโมชั่นหลากหลายรายการมาก มีทั้งของผู้หญิงมีทั้งของผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะพูดคุยกันเข้ามาก่อนได้นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะ ชอบกระสอบนี้ F ให้เร็ว F ให้ไวค่ะพี่แอลคะถุงนี้ราคาอีกรอบค่ะ
ถุงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าในราคา 6,210 บาท
ค่ะ
ลดแล้วนะลูกค้าจ๋าลดแล้วคุ้มมาก
ลดแล้ว ค่ะ
ลดไปตั้ง 1,553 บาท
ใช่ค่ะ ป๊าด
ป๊าดคุ้มๆยั่วๆทางบริษัทบัคใจดีมากค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าลดต่อกิโลอ่ะ70
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทนะ
ป๊า คุ้มจริงๆ
70 บาทคุ้มมากลูกค้าจากคุ้มมากแล้วก็หมวดนี้นะแทบจะไม่ต้องซักไม่ต้องรีดสามารถนำไปขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A คุณภาพเกรด A แล้วก็ทรงไซส์สไตล์ได้หมดนะคะ
ได้หมดใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อไปสะบัดขายได้เลยลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อเขาก็มีติดมานะคะลูกค้าจ๋าคือใหม่สะอาดคือลูกค้าแบบว่าลดต้นทุนซักรีดได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าซื้อไปแขวนขายได้สะบัดขายได้ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวก็สุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นสมาชิกของบัคเรานะคะเราจัดโปรโมชั่นให้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มกว่านี้คือไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะลูกค้าจะมีที่บริษัทบัคที่นี่ที่เดียวก็ว่าได้นะคะสำหรับเรื่องแบรนด์เราจะเยอะๆนิดนึงส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์แบบว่าบ้านเราที่รู้จักนะคะบางตัวจะเป็นแบบว่า
จ้า ใช่ ค่ะ ป๊าด ค่ะ
ถึงจะไม่ใช่แบรนด์ที่เรารู้จัก
จ้า
นะคะจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังสะอาดทางยุโรปของเขาก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะทางนี้ทางนั้นก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์มาเยอะมาก
เยอะค่ะเยอะค่ะ
แบรนด์มาเยอะมากลูกค้าจ๋าคือแบบว่าแบรนด์มามีแต่แบรนด์ที่แบบเรารู้จักกันทั้งนั้นนะคะลูกค้าจ๋าแล้วต้นทุนก็สุดคุ้มด้วยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าซื้อไปนะคะลูกค้าสามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุ้มกว่านี้คือไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะลูกค้าจะมีที่นี้ที่เดียวสำหรับโมนี้หรือว่าจะซื้อเป็นรายการอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าเราร่วมรายการเกือบ10รายการเลย
จ้า ได้ค่ะ จ้า
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัค
ค่ะ
สามารถเลือกโปรโมชั่นได้เลยจ้ะว่าต้องการโปรโมชั่นบนไหนยังไงนะคะแต่ว่าต้องอยู่ในรายการทางบริษัทจัดให้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงขาสั้นเน้นลายสกอตนะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,763 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 22.18 กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละ350 บาทนะคะจำนวนตัวขออนุญาตประมาณการ 60-70 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการ110 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าทางบริษัทบัคใจดีอีกแล้วคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋า 7,763 ไม่ขายเอาไปเลยลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา 6,210 บาทลดเลยนะลูกค้าจ๋าเน้นๆเลยสำหรับถุงนี้ 1,553 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า110 บาทลดเหลือ88 บาทคุณภาพเกรด A เยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ